ทำ YouTube Live นะครับ ก็นานๆได้มีโอกาสทำ YouTube Live สักทีครับก็วันนี้วันที่ 4 April 2020 นะครับ ก็มีการประกาศออกมาจากรัฐบาลนะครับมีการประกาศมาจากกระทรวงของ Immigration ในการที่จะลดหย่อนหรือว่าให้ความช่วยเหลือสำหรับคนที่ถือ visa ชั่วคราวนะครับ อย่างแรกเลยก็คือพวก visa ชั่วคราวทุกประเภทที่มี work right คำว่ามี work right ก็คือหมายความว่าคุณสามารถทำงานได้ ดังนั้นถ้าเผื่อ you สามารถทำงานได้ก็แสดงว่า you มีเงินซูเปอร์ถูกปะดังนั้นคือ you สามารถถอนเงินซูเปอร์ได้นะครับ ส่วนจะได้มากน้อยอะไรยังไงมากมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เราแนะนำให้ทุกคนติดต่อ accountant นะครับ ถ้าเผื่อ you ติดต่อ accountant ก่อนวันที่ 4 April เนี่ย accountant อาจจะบอกว่าคนที่สามารถถอนเงินซูเปอร์ได้ก็จะเป็นเฉพาะ PR หรือ Citizen อันนั้นถ้าเผื่อ you ติดต่อ accountant ก่อนวันที่ 3 ไง เอ้ยก่อนวันที่ 4 ไง เพราะว่าเขาทางรัฐบาลเพิ่งมีการออกประกาศมาวันนี้วันที่ 4 นะครับ ก็เพิ่งเริ่มใช้วันนี้คือ visa ชั่วคราวทุกคนที่มีเงินซูเปอร์ก็คือสรุป you สามารถถอนออกมาได้ในช่วงวิกฤตของ covid-19 นะครับ ก็ลองติดต่อ Accountant ดูหรือว่าติดต่อบริษัทซูเปอร์ที่ทุกคนใช้บริการอยู่นะครับ ใครที่ดู YouTube Live อยู่ตอนนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ มีคนดูไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเผื่อคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์โปรดแชร์นะครับ หรือว่า invite เพื่อนเข้ามาดูด้วย แต่ที่เราอยากจะทำไลฟ์ตามที่เราจะหน้าหัวไปในส่วนของ Face ในส่วนของ YouTube Live ก็คือ ในส่วนของพวก visa ทำงานที่มีนายจ้างสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็น visa subclass 457 visa subclass 482 แล้วก็พวก 457 กับ 482 เนี่ย จริงๆ เขาก็ plan ที่จะขอ PR ด้วย visa subclass 186 แล้วก็ 187 ต่อไปถูกปะทางรัฐบาลก็มีการออกมาประกาศแล้วก็ลดหย่อนเหมือนกันครับ สวัสดีครับ คุณเนตรนภาเนตรใช่ไหมโอเคใช่เราพยายามนำข้อมูลดีๆมาแชร์ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ กด subscribe เพื่อที่จะได้เห็นพวกnotification อะไรต่างๆ ด้วยใน YouTube Live นะครับ ในส่วนของ Visa Subclass 457 หรือว่า 482 เนี่ยทางรัฐบาลก็มีการออกมา มีมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือคนที่ถือ visa subclass 457 แล้วก็พวก 482 ในช่วงวิกฤตของ covid-19 เพราะว่าไม่งั้นแล้วคือนายจ้างหลาย ๆ คนก็อาจจะมีความลำบาก เพราะว่าบางคนก็อาจจะพยายามที่จะพยุงหรือว่าประคองธุรกิจไปเพื่อที่จะช่วยเหลือพนักงานบางคนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราก็มีลูกค้าหลายหลายรายนะที่นายจ้างเขานิสัยดีมาก สวัสดีครับคุณวินเซนต์ทุกครั้งที่เราทำ YouTube Live คุณวินเซนต์ต้องเข้ามาตลอดเลย ขอบคุณมากครับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ขอบคุณครับ คุณเนตรนภาด้วยที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ติดตามอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องช่วยแชร์ด้วย ก็คือในส่วนของ visa ก็คือรัฐบาลก็พยายามที่ออกจะมา มีมาตรการออกมาเพื่อให้ความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย นายจ้างหลาย ๆ รายอาจจะมีปัญหาในการทำธุรกิจหรือว่าในการ run business ด้วยก็ได้ เพราะว่า เราก็มีลูกค้าหลาย ๆ เคสหลาย ๆ เจ้าที่เฮ้ยแบบ เขาเป็นนายจ้างที่ดีมาก เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วย support พนักงานของเขา ซึ่ง เราเห็นแล้วเราฟังแล้วคือแบบว่าเรารู้สึกประทับใจแล้วก็ซึ้งมาก เพราะว่าหานายจ้างแบบนี้ได้ยากมากจริง ๆ คือในโลกปัจจุบันที่ทุกคน คิดถึงตัวเองก่อนเสมอทุกคนเห็นแก่ตัวแบบว่าทุกคนต้องเอาตัวรอดอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ยังมี นายจ้างหลาย ๆ คนที่เขา พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับพนักงาน แล้วก็เป็นพวกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจริง ๆ นะครับ ก็ anyway มาตรการที่รัฐบาลออกมาประกาศ เพื่อที่จะช่วยเหลือพวก visa subclass 457 กับ 482 ก็คืออย่างแรกเลย ปกติ 457 กับ 482 เนี่ยมันต้องเป็น full time working นะครับ คือใน visa condition มันจะบอกว่าเป็น full time อย่าลืมครับว่ามันเพิ่งประกาศเมื่อวันที่ 4 ก็คือวันนี้นะครับ วันที่ 4 April 2020 ก็ นายจ้าง คนที่ถือ visa subclass 457 กับ 482 เนี่ย ปกติคือ visa condition ของมันจะเป็น full ต้องทำงาน full time เท่านั้น แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่จำเป็นต้องทำงาน full time ก็ได้ครับ ก็คือสามารถลด shift ได้ จะไม่ผิดกฎแล้วก็จะไม่ผิด visa condition ฟังให้ดีๆนะครับ visa subclass 457 กับ 482 ในช่วงวิกฤตของ covid-19 ไม่จำเป็นต้องทำงาน full time นะครับทำงานที่ลด shift ลงมาบ้างก็ไม่ผิด condition ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ ไม่ผิด condition ครับ ข้อที่ 2 ก็คือ สำหรับคนที่ถือ visa subclass 457 กับ 482 ถ้าเผื่อทางร้านมีการปิดชั่วคราว เพราะในช่วง covid-19 อาจจะด้วยเหตุผลอะไรยังไงก็ตาม แต่ถ้าเผื่อทางร้านมีการปิดชั่วคราวเนี่ย ทางร้านหรือว่าธุรกิจมีการปิดชั่วคราว แล้วเราไม่ได้ทำงาน ช่วงที่ธุรกิจหรือว่าทางร้านปิดเนี่ย เรายังสามารถนับประสบการณ์พวกนั้นได้ครับ อันนี้คือเป็นโบนัสมากเลยคือเรายังสามารถนับประสบการณ์พวกนั้นได้ ในการที่จะขอ visa PR ในส่วนของ visa subclass 186 แล้วก็ 187 เพราะ visa subclass 186 กับ 187 นี่คือเขาบอกว่า ถ้าเผื่อเป็นกฎเก่าสำหรับคนที่ยื่นหรือว่าถือ visa subclass 457 ณ วันที่ 18 April 2017เนี่ยยังเป็นกฎเก่าอยู่ พวกกฎเก่าก็คือเขาบอกว่าต้องทำงานกับนายจ้าง 2 ปี กฎใหม่ถ้าเผื่อยื่นหลังจากวันนั้นก็จะเป็นต้องทำงานกับนายจ้าง 3 ปีถึงจะขอ PR ได้ ช่วงที่ร้านปิดหรือว่าช่วงที่ธุรกิจมีการปิดตัวชั่วคราวเนี่ยในช่วงของวิกฤต covid-19 เนี่ยประสบการณ์ช่วงนั้นเราสามารถนำเอามานับรวมกันได้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสมากมาก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งข้อที่ 3 ก็คือคนที่ถือ visa subclass 457 45 457 แล้วก็ 482 เพราะว่าเป็น visa ชั่วคราวใช่ไหมไม่ใช่ PR ไม่ใช่ Citizen แต่คุณสามารถขอเงินก็คือสามารถถอนเงินซูเปอร์ได้ถึง10,000 นะครับ ก็ลองติดต่อแล้วก็สอบถามกับ Accountant ดู อย่างที่บอกว่ามันเพิ่งประกาศเมื่อวันที่ 4 April 2020 ก็วันนี้วันที่ 4 ถ้าเผื่อคุณคุยกับ Accountant ก่อนหน้านี้ Accountant ก็อาจจะ บอกว่า you ถอนไม่ได้ you ถอนเงินซูเปอร์ไม่ได้ แต่ณวันนี้ณวันที่ 4 นี่คือ you ถอนได้แล้วนะครับ ก็ถอนได้ max สุดก็คือ 10,000 นะครับ ถ้าในส่วนของ PR กับ Citizen คือมันเป็น 10,000 ต่อปี แต่ว่าของ 457 หรือว่า 482 เนี่ย เราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น 10,000 ต่อปีไหมคือ แต่ว่าถอนได้ max สุด 10,000 ก็คง ปีหน้ามันก็คงจะไม่มีcovid-19 แล้วมั้งอะไรประมาณนี้แต่โอเค จะถอนมากถอนน้อย ก็แล้วแต่ you ก็แล้วกันคือ you ก็ต้องคุยกับ accountant ของ you แล้วก็ สถานการณ์ทางด้านการเงินของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป จะถอนมากถอนน้อย หรือว่าจะไม่ถอนเลยก็ ต้องแล้วแต่สถานการณ์ของใครมันนะครับ ลองคุยกับ accountant ดู โอเค ก่อนที่เราจะไป เราขอ recap นะครับว่า ตอนนี้ณวันที่ 4 April 2020 เนี่ย visa ชั่วคราวทุกประเภทสามารถถอนเงินได้ ถอนเงินซูเปอร์ได้ แล้วก็ในส่วนของ visa ทำงานที่มีนายจ้างสปอนเซอร์ visa subclass 457 กับ visa subclass 482 รัฐบาลก็มีการออกมาประกาศ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือหลักๆ ก็มีอยู่ 3 ข้อก็คือข้อ 1 visa subclass 457 กับ 482 สามารถลด shift ในการทำงานได้ ไม่จำเป็นต้องทำงาน full time ข้อที่ 2 ก็คือถ้าเผื่อทางร้านหรือว่าธุรกิจมีการปิดตัวลง ในช่วงที่ร้านปิดหรือว่า ในช่วงที่เราไม่ได้ทำงาน เรายังสามารถนับประสบการณ์ตรงนั้นได้ในการขอ PR ที่เป็น subclass 186 หรือว่า 187 ซึ่งเป็นโบนัสมาก อันนี้คือทุกคนเฝ้ารอกันมานานนะครับ ก็ข้อที่ 3 ก็คือ Visa Subclass 457 กับ 482 เนี่ยสามารถถอนเงินซูเปอร์ได้ ถึงสูงสุดได้ถึง 10,000 dollars ก็ลองติดต่อกับ Accountant ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ subscribe YouTube Channel ของเรานะครับ ถ้าเผื่อ คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์โปรดแชร์นะครับ ทุกคนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย